แอฟทักษอรเขินจัดฉากจูบจริงนนกุล มองเป็นฉากเลิฟซีนที่น่ารักซาบซึ้ง กรี๊ดฟินกันไปทั่วหน้ากับฉากเลิฟซีนในซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่หลายคนทึ่งที่แอฟทักษอรพักสุขเจริญ ยอมเลิฟซีนจูบจริงกับพระเอก หนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ซึ่งแอฟบอกว่าดีใจที่มีคนดูเยอะ ตอนที่ถ่ายมันนานมากจนลืมไปแล้วว่าฉากนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งตอนถ่ายก็เขินตามปกติเหมือนการทำงานทั่วไป มองว่าเป็นการทำงานปกติของซีรีส์ พอย้อนกลับไปดูรู้สึกอยากขอบคุณผู้จัดและผู้กำกับมากๆ ที่ทำออกมาได้รู้สึกว่าเป็นเลิฟซีนที่มันน่ารักซาบซึ้ง ภาพสวย แสงสวย จังหวะทุกอย่างปรับกันลงตัว คนรอบตัวก็มีแซว ตอนนั้นไม่ได้สนิทกัน แปลว่าเล่นเก่ง ฉากฟินก็จะมีต่อต้องรอดู อยากให้ติดตามกันจนจบ ตอนถ่ายผู้กำกับ brief ละเอียด ถ้าไม่ละเอียดแอฟไม่เล่น อาจจะไม่กล้าพูดว่าเล่นเลิฟซีนจริงไปทุกเรื่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจต้องขึ้นอยู่กับว่าบทมันสมเหตุสมผลขนาดไหน แล้วก็ความสบายใจกับคู่เล่น อันนี้ต้องยอมรับว่ามีส่วน ก็สบายใจกับนนกุลระดับหนึ่งในเวลานั้น คืออย่างน้อยต้องเชื่อมั่นว่าคู่แสดงมีความเป็นมืออาชีพ แล้วเราก็แฮปปี้ในการทำงานร่วมกัน จากนี้ไปฉากเลิฟซีนแอฟคงดูตามความเหมาะสม ถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นจำเป็น หรือว่าทำไปแล้วไม่ได้มีความหมายก็อาจจะไม่ทำ แต่อย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวโดยตรง มันเหมือนเป็นปมในการดำเนินเรื่องต่อๆมาด้วย ถามว่าถ่ายกี่เทคคือจำไม่ได้เลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดูมีความน่ารัก และให้สัมภาษณ์ได้อย่างเขินน่ารักมากๆเลยทีเดียว ทำเอางานนี้แฟนคลับมากมาย ต่างรอกันว่าจะมีฉากเลิฟซีนอีกกี่ฉากและมั่นใจนะคะ ว่าจะต้องมีแต่ฉากที่จูบจริงอย่างแน่นอน
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า